Hello World สวัสดีครับผมที่สู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ นี่ก็กับเกม ROV นะ of Warrior กับรายการ ROV Jame พาเกลือกันอีกครั้งหนึ่งครับผมซึ่งจะเป็นพาเกลืออะไรนั้นก็โปรดติดตามในคลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับพาเกลือครั้งนี้นะครับผมเนาะมันมาแล้วมันมาแล้วสำหรับ วงแหวนเวทอัญเชิญหรือยันอัญเชิญนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งวงแหวนเวทนะครับผมนะหัวข้อวงแหวนถังสี มีอะไรบ้างครับผมแลก skin ฮะอ่าแลก skin สอง skin นะผมโดยการใช้เหรียญถังสี ห้า อันนะผมแลก Graffiti Whip แล้วก็ Color Blast Violet นะครับผมเนาะและ สาม เหรียญนะครับผมสามารถแลก skin อ่า epic ได้แล้วก็ หนึ่ง เหรียญแลกลูกแก้วได้นะครับผมระยะเวลานะครับผมหมดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนสำหรับการแลกนะครับผมเนาะราคาถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ สามสิบ คูปอง อันละอ่าอันละ สามสิบ นะผมถ้าสุ่ม ห้า อันนะครับผมเนาะใช่จริงด้วยครับผมเนาะตูตรงหน้าแนะนำนั่นเองนะผมวงแหวนหนังสีนะผมเพียงราคา สามสิบ คูปองนะผมรุ่นรับสอง skin นี้ และมีสิทธิพิเศษสำหรับการลดราคานะครับผมจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง ลดเหลือ เจ็ดสิบห้า คูปอง เอาเลยครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้สุ่มเลยนะสำหรับคัมภีร์วันนี้อ่าน่าจะมีคัมภีร์ สี่สิบห้า อันนะครับผมเนาะก็อยากจะบอกอะไรเรื่องหนึ่งครับผม คือมีช่องช่องหนึ่งเว้ยจะบอกว่าเออเดี๋ยวให้ขึ้นตามนี้เลย
มาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่าครับด้วยคูปองสองร้อย นี่เอ้า นี่ไงทุกคนคูปอง ผมบอกแล้วเว้ย คือมันได้ง่ายจริงๆเนี่ย ขอแคปก่อนมันไม่ใช่น้อยเลยนะเว้ย
お前はもう死んでいる。
เนี่ย เนี่ยผมได้อีก skin แล้ว เนี่ยนะ ปึ๊บ นี่ไง ด้วยงบคูปองแค่ เท่าไหร่เนี่ยได้กรอบด้วย
กูจะกำหมัดก็ตอนนี้แหละนะน้อง Chicken Film เอ้ย อ่ะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่ามันดวงดีชีพหายเลยบอกตรงชีพหายเลยครับโอ้โหวงแหวนเวทโอกาส win rate ไม่รู้สิครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอธิบายกัน Color Blast แล้วก็ Whip Graffiti เหรียญทั้งสีสองสีห้าสี ซึ่งไม่รู้ดีครับว่าผมจะได้หรือเปล่านั่นแหละสิครับผมเนาะแต่ว่ามีโอกาสนะผมเนาะวงแหวนทานสีนะผมก็คือ skin ถาวรมี win rate อยู่ที่ ยี่สิบ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะนอกนั้นก็คือเกลือหมดนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคเพื่อเราเสียเวลาครับเราทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับผมเนาะวันนี้เราสุ่มอันละห้าอันละกันนะครับผมเนาะโอเคเอายันอะไรระดับแรกดีครับผมเนาะอันเอายันตู่แล้วกันนะอ่ะยันที่โชคดีจริงๆครับผมจังหวะนี้ครับผมเอาชิบหายมีคนอันนี้มาใครรวยเฉยเลยปุ้มแม่งเอ้ยอ่าอันมึงก็ให้กูไม่ได้เลยเหรอจังหวะนี้มา อันที่สองครับผมอันที่สองเอายันอะไรดีอะ ยันยันจักระเดี่ยวจุ้ยไม่ใช่ยันอันนี้ก็ได้ยันมั่วไปจังหวะนี้ครับผมเดี๋ยวเอายันจินเตี้ยอีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบต่อไปแล้วกันสามสองหนึ่งโอ้โหเกลือจริงๆบอกเลยว่ามันเกลือจริงๆครับจังหวะนี้ห้าอันต่อมาเอายันจินเตี้ยเลยตามที่ผมบอกนะครับผมเนาะภายในสามสองหนึ่งปุ้งมึงเอ้ยให้กูได้สักอันหน่อยเด้อกูถามหน่อย ตัวกูเนี่ยแม่งจะหมดหมดตังค์แล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่งยันอัญเชิญคนอื่นได้แต่ทำไมผมไม่ได้ฮะต้องไปเปลี่ยนหัวข้อรายการใหม่แล้วมั้งเนี่ยจากเจมส์ฮาเกอร์กลายเป็นเจมส์แจกเกลือถุยไม่ใช่โอ้โหเอฟเฟกต์ซากุระครับผม อือหือมันก็เกินไปนะวิเลจแม่งก็น้อยจริงๆครับผมจังหวะนี้มายันจินเตี้ยต่อครับผมภายในสาม สอง หนึ่ง ปุ้งอือหือมึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ย มึงโชคทำไมทำไมน้องผมมันโชคดีเลยขนาดนี้ทำไมผมไม่โชคดีขนาดนี้เลยโอ้ยเอาไง อืมเอายันนี้ก็ได้เว้ย ยันนี้ก็ได้ไม่ต้องถามครับผมยันตูครับผมจังหวะนี้โป้งโอ้โหเอฟเฟกต์ครับผม อีกรอบหนึ่งแหมทำไมวันนี้ยันยันนี้ไม่โชคดีครับเนี่ยทำไมแต่ก่อนไม่โชคดีอย่างนี้ครับผมสามสองโอ้โห หมดเวรหมดกรรมขอให้ได้สักทีเถอะอะไรก็ได้ที่เป็น skin ถาวรนะแต่เหรียญคงจะไม่มีโอกาสแล้วมั้งโอ้โห ยันมั่วไปครับจังหวะนี้สามสองหนึ่งโอ้โหเอฟเฟกต์ครับผมสุดยอดเอาไปขายทิ้งแม่งเอาไอเอาเล่นดีกว่าเว้ยหยอกหยอกหยอกเออจะทำจริงแหละจะทำจริงแหละอ่าอันสุดท้ายครับผมสาม สอง หนึ่ง อืมตามนั้นก็ผมไม่ได้เหรียญสักอันเลยครับจังหวะนี้อือแม่งสุดยอดเลยครับสำหรับ วงแหวนถังสีทำไมน้องผมได้วะนั่นน่ะสิครับทำไมน้องผมได้งงดิครับงงดิรอใครล่ะโอ้โหเกินไปน้องแต่ผมเกลือครับผมจังหวะนี้โอเคครับผมสำหรับ อาร์ วี เจ Parker ครั้งนี้ผมก็จบแบบโคตรจะไม่ดีนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบมากกด Like กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอตัวกันลาไปก่อนครับ See you again next time บ๊ายบายครับสำหรับ อาร์ วี เจ Parker ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามคลิปถัดๆไปได้เลยครับ